แพท ณปภาเผยคำสอนลูกเรื่องหาเมียทำแอฟลั่นเป็นห่วงเรซจังเลย อีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่น่ารักระหว่างแพท ณปภาและลูกชายที่น่ารักน้องเรซซิ่ง โดยเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งตามโซเชียลทั้ง อินสตาแกรม และช่อง YouTube ซึ่งแม่แพทนับว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งและ strong มากๆ ทั้งเลี้ยงลูกไปทำงานไป และสอนน้องเรซซิ่งได้ดีมากๆ ล่าสุดแม่แพทเผยคำสอนตัวเองถึงลูกในวันที่แม่ผ่านมา โดยเผยผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรองบอกว่าเรามีสอนลูกว่าหาเมียอาให้ดูข่าวไว้ แม่แอฟบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงหน้าเกินไปไหมเขายังอนุบาลอยู่เลยนะ แพทบอกต่อว่าล่วงหน้าแพทค่อนข้างกังวลก็เลยให้ดูข่าวล่วงหน้าล่าสุดที่มีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายสองคน คนโตแต่งไปแล้ว คนเล็กอายุประมาณสามสิบมีเมียเมียขอเข้าบ้าน ลูกชายก็ให้เข้าบ้าน เมียวางยาแม่วางยาไอซ์ทีละนิดจนพ่อแม่กลายเป็นโรคจิตหลอนไปทีละนิดเราก็เอาข่าวนี้ให้ลูกดูเลยบอกลูกว่าอย่าทำแบบนี้ทุกวันนี้แม่ก็หลอนอยู่แล้วอย่าให้แม่ไปมากกว่านี้ลูกดูนะไม่มีใครรักลูกเท่าแม่แล้วลูกหาอ่ะจริงๆแม่ไม่ปิดกั้นแต่เอามาให้แม่เจอพูดคุยก่อนก็จะดีฉันกลัวจริงๆพอเห็นข่าวนี้แพทกลัวจริงๆนะเราชื่อเสียงก็ไม่ค่อยดีลูกสะใภ้ก็คงกลัวเราอ่ะกลัวว่าเขามาฆ่าเราทิ้งก่อนแม่แอฟตอบว่าไม่ต้องกลัวขนาดนั้นแต่ตอนนี้คิดไรรู้ไหมเป็นห่วงเรซจังเลยอ่ะถ้าแม่จะไปไกลขนาดนี้